สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา มื้อนี้ก็สิมาทดลองทดสอบเบิ่งเกี่ยวกับยากำจัดมดครับ ยากำจัดมด ยี่ห้อ The Fast เพิ่นว่า เบิ่งมดอยู่บ้านช่วงนี้มันฝนครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝน มดหลายครับ มด ก็เลยสิลองมาทดสอบยา เห็นมดไต่ครับพี่น้อง มดไต่ นี่ครับ มดไต่เป็นแถวอยู่แถวห้องครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหม่องใดก็อย่า บริเวณเฮือนเฮา ผมได้เอาผงยาตัวนี้ป้าย เพิ่งป้ายไปประมาณ 1 นาทีล่ะพี่น้อง มันผ่านทางใดเฮาก็ป้ายไป แล้วผมมาสังเกตเบิ่งว่า เอ๊ะ ผมป้ายสองจุดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ป้ายอยู่สองจุด ผมก็นั่งสังเกตว่าพอผมป้ายไปแล้วนี่ มันสิโดนบ่ มันสิตายอีหลีบ่ หรือจั่งใด นี่ครับ พอป้ายได้ประมาณนาทีกว่าๆ ครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่ามดนี่ เริ่มอ่อนอัวครับ เริ่มวุ่นวาย บ่โดนนะครับพี่น้อง นี่ครับ อีกจุดหนึ่ง สองจุด ป้ายไปได้นาทีกว่านี่ มดตัวใดที่เหยียบผ่านไปนี่ ปรากฏว่า เริ่มผิดปกติ เริ่มผิดอาการ แสดงอาการพี่น้อง นั่นครับ อันนี้ผมวางไว้อยู่ในห้องครัว พอไปผ่านไปจัก 2 นาทีนี่ เอาละบาดนี้ เริ่มครับพี่น้อง แสดงอาการ มิดอิงติ่งก็มี หรือกำลังดิ้น กำลังงอก็มี โอ้ แสดงว่าผงอันนี้นี่ มันดีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่โดนครับ นาที 2 นาทีนี่เห็นผลเลย นี่ครับพี่น้อง มด นี่ผมวางไว้ตรงทางมันเดินนี่ล่ะ นั่น พอมันย่างผ่านพี่น้อง เรียบร้อยเลย อีกประมาณจัก 5 นาทีผ่านไป เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันยังสิมีมดอีกบ่อยู่แถวนี้ เพิ่นว่ามันตายยกฮัง มันสิแม่นอีหลีล่ะพี่น้อง นั่นครับ 2 นาทีผ่านไป เริ่มเห็นผลครับบัดนี้ เบิ่งผมสิเปิดให้เบิ่งทางในมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ผงอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไผมีปัญหาเกี่ยวกับมด กับแมง ในเฮือนในซานเนาะพี่น้อง ลองหาซื้อเบิ่ง ผมซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตครับพี่น้อง ผมซื้อมาจักบาทบุ ผมก็จำบ่ได้ ประมาณบ่เกิน 300 ดอกครับ แต่ว่าใช้คุ้มอีหลีเด้ ใส่น้อยๆครับ บ่ต้องใส่หลาย นี่ครับ เปิดฝาออก มันสิเป็นผงคือแป้งธรรมดาเฮานี่แหละ นี่ครับ ผง นี่ครับ บาดนี้พอผมใส่แล้วนี่ ผมก็กวาดอันเก่าน่ะลงไว้คือเก่าครับ มันบ่เหี่ยไปไส หาหยังกวาดลงมาคือเก่า อันใดเฮากวาดได้ อันใดเฮากวาดบ่ได้เฮาก็ถิ่ม เฮาก็เอาสำลีซุบน้ำเช็ดถิ่มครับ ย้านมันตกใส่แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หม่องใดมีมดทางมด พี่น้องลองเอามาใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ ดีอีหลีครับ เนี่ยผมก็หาเบิ่งเลาะทางอินเทอร์เน็ตแหละครับพี่น้อง นี่ครับยี่ห้อมัน เดอะฟาสต์พะนะ ฟาสต์อีหลีเด้อครับ ฟาสต์ก็แปลว่าเร็วเนาะ นาทีเดียวนี่มดนี่เริ่มแสดงอาการเลย ว่ามันสิตายเบิดฮังแล้วครับ มันห่าลางโตก็เห็นมันคาบไปเด้พี่น้อง ห่าลางโตก็เห็นมันคาบไป คาบไปไว้ในฮัง ห่าลางโตเห็นย่างผ่านนะครับ ตกมานอนกองกันอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำให้พี่น้องเบิ่งหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ไปแล้ว นี่มันเห็นผลทันตา เออ ดีตัวนี้ครับพี่น้อง เอา จั่งใดก็หามาใช้กันเด้อพี่น้องเด้อ อันไหนดีๆก็อยากเอามาแนะนำให้พี่ให้น้องเฮาได้ใช้ได้สอยกัน สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ให้เกียรติรับชมนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ